สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาทำเยลลี่เคียวโฮ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
เข็มฉีดยา ปีโป้ ลูกโป่งน้ำแล้วก็ถ้วยที่ใส่น้ำโป้ไปละลายในไมโครเวฟหรือกระทะไฟปีโป้สามถ้วยสามหลักลูกโป่งหนึ่งลูก ไปเริ่มกันเลยค่ะ
ขั้นตอนนี้เด็กๆไม่สามารถทำได้ก็จะเป็นผู้ปกครองทำให้นะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าเยลลี่จะละลายแล้วก็ปล่อยให้เยลลี่เย็นตัว เราก็มาเริ่มใส่กันเลยนะคะ เอาลูกโป่งมาแล้วก็เข็ม ฉีดยาหรือสลิงฉีดลงไปใส่ในลูกโป่ง
ก็เสร็จแล้วนะคะเยลลี่เคียวโฮนำไปแช่เย็นได้เลยนะคะ จะมาจิ้มเยลลี่เคียวโฮกันนะ นี่ เฮ้ยออกมาก็เละแล้วนี่เป็นดอกไม้เลยดูอ่ะมันเป็นแบบนี้เป็นดอกไม้เลย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ วันนี้เราขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย